น้องหายใจไม่ออก
น้อยจะไม่ออก
แกล้งน้องอะลูกอะ ดูสิ แม่เจ็บ ไหนดูน้องสิเห็นไหมเห็นน้องไหม น้องไม่เห็นหรอก โอ้ยแม่เจ็บอะลูกไปไปไป เหนื่อยมัน
บ๊ายบาย
น้องไม่เห็นหรอกลูก
แล้วมากัน
น้องจะอ้อแล้วเดี๋ยวแม่เอาน้องเลยก่อน